ฮวงจุ้ยนะครับมันเป็นการปรับพลังงานของพื้นที่ให้มีความเจริญรุ่งเรืองแบบค่อยเป็นค่อยไป ฮวงจุ้ยที่ทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วเนี่ยมันจะนำพาความเสื่อมโทรมให้คุณอย่างรวดเร็วเช่นกัน วันนี้นะเดี๋ยวเราก็มี case study มานะครับซึ่งจะเป็น case study ของ ลูกค้าเก่าของผมซึ่งเราเคยจัดฮวงจุ้ยไว้ให้เขาเรียบร้อยแล้วพอ รุ่งเรืองขึ้นดีขึ้นนะครับก็มีการย้ายที่ย้ายบ้านแล้วก็ไปรู้จักกับเพื่อนในกลุ่มที่เรียนวิชาฮวงจุ้ยมาก็เชิญเพื่อนเนี่ยมาจัดฮวงจุ้ยแล้วปัจจุบันเนี่ยก็มีปัญหาแต่ทีนี้เนี่ยก่อนจะอธิบายปัญหาตรงนี้นะผมอยากจะให้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยดวง แล้วก็ของบูชานะครับฮวงจุ้ยเป็นเรื่องของสถานที่และเวลา ดวงเป็นเรื่องของบุคคลการบูชาของเนี่ยเป็นการใช้พลังงานจากภายนอก เข้ามาเสริมดวง ไม่ได้เกี่ยวกับฮวงจุ้ยคือเนื่องจากว่าเวลาเราวางฮวงจุ้ยให้แล้วเนี่ยพลังพื้นที่เนี่ยมันจะค่อยค่อยๆก่อเกิดตัวเองขึ้นมาค่อยๆนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่เราซึ่ง ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยอะไรก็ตามที่มันหวือหวามากเกินไปเนี่ย มันก็จะจบเร็วการมูของเนี่ยเป็นการ เช่าของมาแล้วอาศัยของอันนั้นเนี่ยในการชักนำความเจริญรุ่งเรืองของคนอื่นมาสู่ตัวเราเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การนำพวกนี้มันจะมี เวลาจำกัดเพราะว่าของแต่ละชิ้นเนี่ย มันจะมีพลังของมันเองแล้วพลังของมันเนี่ยก็จะเกิดจากคนที่เป็นการปลุกเสกขึ้นมาแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพลังทางฮวงจุ้ยเนี่ยพลังงานดินค่อนข้างจะยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นพลังมันจะหนุนเนื่องได้ดีกว่าลูกค้าท่านนี้เนี่ยนะครับ พอย้ายบ้านไปแล้วเนี่ยแล้วก็เชิญเพื่อนมาจัดเนี่ยตอบไม่ได้ว่าฮวงจุ้ยสายที่เพื่อนเขาใช้เนี่ยเป็นสายไหนแต่มันนำปัญหามาให้เขานะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันก็เลย เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องระวัง นะครับว่าบางครั้งเนี่ยพอจัดฮวงจุ้ยไปแล้วเนี่ยแล้วมันไม่ทันใจ นะอยากจะเจริญเร็วอยากจะรวยเร็วอยากจะหวือหวาแล้วเราก็ไปพึ่งของที่เป็นของภายนอก หรือเราไปเน้นจัดฮวงจุ้ยในลักษณะที่ จัดแล้วจะรวยจัดแล้วจะอู้ฟู่อะไรพวกเนี้ย ซึ่งสุดท้ายเนี่ยเวลาจัดพวกนี้ไปแล้วเนี่ยบางครั้งมันกลายเป็นลบ มันจะทำให้เราติดหนี้ติดสินอยู่เยอะแยะแล้วเวลาแก้ให้ถูกแล้วมันจะแก้ยาก อันนี้ทุกคนก็ต้องระวัง